จริงๆแล้วผมเป็นใคร ไม่มีใครรู้หรือเป็นช่างประปา ช่างไฟในตำนานจริงๆเป็นเพียงช่างอินเทอร์เน็ต ที่ไม่เร็วเท่าไร ปิงขึ้นเมื่อไร
ตัวใครตัวมันรักกัน
ก็สวดภาวนา ครั้งหนึ่งเคยเจอกับร่มคันใหญ่ที่ยาวแปดเม ตร
Oh my god
พี่ออริโอบอกให้เป็น spy
ฮือฮือฮือ
ให้กับบริษัทจะส่งมีชาวบ้านผู้ยิ่งใหญ่
ฮือฮือ
ให้ไปแฝงตัวอยู่กับแก๊งแอ๊วสาว
ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
เอส ทรี Channel ภูมิใจเสนอ ละครเพลงเดอะซีรีส์ตอนปั่นแตกแหวกเซียนฮัน ให้เสียงภาษาไทยโดย
เขาเอง
เฮ้เฮ้ เบอร์บอ นี่ ละครเพลงนะจ๊ะละครเพลงวันนี้เราอยู่กับลูก้านะจ๊ะ สวัสดีครับผมลูก้านะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะร้องละครเพลงนะครับซีรีส์นี้นี่หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานจากมาท่าในคลิปนั้นโอ้โหก็ประมาณเกือบปีแล้ว วันนี้ก็จะมาทำของ ลูก้านะจ๊ะ เครื่องปั่นอยู่ไหน เครื่องปั่นอยู่นี่เห็นสีเหลืองไหมจ๊ะ ตาถั่วเหรอทำไมไม่เห็นเออเห็นเห็นเห็น ไปเลยครับเห็นพี่โอริโอด้วยครับเมื่อกี้ รู้กันนะเว้ยรู้กันนะเป็น spy เป็น spy ครับวัด นั่นมันต้นถั่วงอกใคร <laughs> หัวจรวดพี่จอก นี่ไอติมพันธุ์ป๊อปปักอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวก่อนเอาคืนได้ไหมขอโทษนะครับคือผมขอคืนเครื่องก่อนนะครับโอเค ได้เวลาปั่นแบบสะใจแล้วไปเลยก่อจ๋า
ตื้อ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 อยากกันอยู่ What?
No signal No signal What ใครตัดอินเทอร์เน็ตผมอะ ไม่นะได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด มือตั้งในมือถือไม่พอเล่นเน็ตไม่เป็นไรต่อใหม่ก็ได้ เออผมผมขอต่อใหม่นะครับเอาเครื่องนั้นนะครับก็เห็นว่าใกล้เสร็จแล้วไปครับต่อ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 อารมณ์เปลี่ยนไวมาก แล้วโอ้โห นี่ฮันจะจูบไอคนที่นั่งแล้วเหรอจ้าเนี่ยล้มอีกแล้ว คือแบบ ฮันเฝ้าอ่ะ เฝ้าทำไมอ่ะนี่ถ้าเฝ้าแบบนี้นี่ผมปั่นฟรีเลยนะจ๊ะ โอ้ยปั่นยาวจ้าปั่นยาวจ้า ปั่นเลยปั่นไปเลยแม็กนัมตื้อตื้อตื้อ อย่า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 เดี๋ยวพี่โจ๊กมา เดี๋ยวพี่โจ๊กมาโอ้โหก็ช่างเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะเนาะ
ตายแน่จ้า วีวอวีวอ
นี่ตัวฉันผิดหรือไร ฉันต้องใช้นี่ติมให้ใคร โอ้ my gosh ไม่ต้องใช้อะครับนี่ติมมีคนใช้แทนแล้วนะนั่งอยู่นะโอ้ยคาลมด้วยไหมนั่น ตายแล้ว ทำไมเพื่อนเรา นั่งกันเร็วจังเลยอะแล้วพี่โอริโอกับพี่โจ๊กเขาก็ไม่แว้นมาทางนี้เลยนะจ๊ะ เออ คือ ลูก้า เป็น spy แน่นอน <laughs> ว่าอย่างนั้นอะไปไปไปเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนคนนั้นดีกว่า เพื่อนคนที่นั่งรอ cooldown อยู่อะ น่าจะ cooldown ใกล้เสร็จแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะโทรศัพท์อะแต่มันไม่ได้อะไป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  แอบก่อนแอบก่อน มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวเรา เชื่อมให้เพื่อนปั่นไปก่อนแล้วกันนะ ไปจ้ะ เราจะต้องไปช่วยเพื่อนคนนี้เพื่อนเรามาแล้วหลบหน่อยช่างอินเทอร์เน็ตมา มา มา มาแล้วจ้าแล้วเพื่อนเราโอ้โห เล่นเฝ้าแบบนี้ไม่จูบกันเลยละครับเอาจับแล้วจับแล้วแบบนี้ใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์เร็วก็ หน้าความ สัญญาณของท่านได้ถูกตัดเรียบร้อยแล้วค่ะฮะ โอ้ my gosh คืออะไร งงแท้งงแท้มีคนตัดสัญญาณเราอีกแล้วเดี๋ยวเราจะวางสัญญาณไปก่อนสัญญาณเอ้ยเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว นี่นี่เอาเครื่องใกล้ๆเอาเครื่องใกล้ๆไปเลย ใครส่งหมามาวะไอ้ดุกเดยแกจะมากัดหัวฉันหรือไง
เออเปล่าครับคือมีคนส่งมาครับ
ใคร
มันสิทธิ์
ไหนอ่านจดหมายมนต์สิทธิ์ดูสิ ถึงลูเกอร์ที่รักเอ๊ะ นั่นมันเสียงพี่ตุลเดี๋ยวเสียงมนต์สิทธิ์กัน ลูก้า คือ วันนี้เราจะต้องออกไปด้วยกันนะ ปาลา I love you so much very much ข้าวต้มมัดถั่วดำไรนาวหาโอ้เยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอขโมยเครื่องกลับมาก่อนขอเครื่องนะครับเครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้วแต่ไม่ไม่มีใครปั่นจัดไปครับ คือ มนต์สิทธิ์ ถึงเราจะชอบกินข้าวต้มมัดนะแต่ถั่วดำมันก็เอิม มีกล้วยไหมอะไม่มีครับเผือกก็ได้
เปิดเปิดเปิดลูก้าชอบกินเผือกลูก้าชอบกินเผือก
เออ แหมทำเป็นลือว่าเราชอบเผือกหมายถึงพี่เผือกเหรอจ๊ะเออ ไปให้ไหล ไป บ๊ายบายครับพี่เผือก หมดเวลามีซีนแล้วสิ หมดเวลามีซีนแล้วสิ พี่เผือกครับ โชคดีครับ และนี่เรา จะต้องปั่นอีกนานไหมเนี่ย ฮันไม่มีใครจะมาสะกิดเราเลยเหรอ พี่โจ๊กครับ พี่โอริโอ โอ้ my gosh นี่เรา อยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอ หากตรงนั้นมีใครใจดีได้ยินเสียงนี้ดังช่วยด้วย What เสียง นอตัน <laughs> นอตันแกเสียงแต๋วแตกมากเลย <laughs> นอตันกับมนสิทธิ์โดนแล้วเหรอ
ตืดตืด
เสียงอะไรอะ
อยากรู้ก็ลองถามดู
ถามดู งั้นผมขอถามครับ ผมมีสิทธิ์ได้ skin ใหม่ไหมครับ
เกลือ
What ลูกแก้วหน้าก็เกลือครับ
เกลือ
เพียงแค่ฝนเกลือลงที่หน้าจอในบางครั้ง เพียงแค่ฝนเกลือลงในทุกวันทุกทุกเช้า มันก็อาจจะมีเพียงวิธีหนึ่งอะเดะหนึ่งเครื่องแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวปรับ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 เราก็ปั่นสองเครื่องมาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ดูเลยแล้วไม่มีใครช่วยเพื่อนเราแบบนี้ bye bye จ้ะ ซายโย นาระ นี่หรือคือซีนที่ผมรอคอย ซีนตอนจบ โจ๊กเกอร์ อะชิเตรุโอ้โห มาพอดีเลย หรือเปล่าวะ มันไม่ได้เว้นมาถึงนี้ รถขายไอติมไม่มา ผมจะต้องทำไงดี
ใส่เกียร์หมาไปดักอีกซอยหนึ่ง
เออจริง แล้วมันมาปะมันมาแล้ว มันมาแล้ว เสียงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ไปแล้วจ้า พี่โจ๊ก
แจกไอติมไปหนึ่งแท่ง เฮ้ยแผ่นน้ำปั๊บด้วยวะแก
อะไรวะเนี่ยอ่ะไปดูไม่มีใครช่วย ลงดำเกิง what ดำเกิงหมดเลย นี่คือสามสหายดำเกิง
เออช่วยเร็วๆหน่อยสิไม่มีใครช่วยฉันเลยเออใจเย็นๆนะเดี๋ยวโทรให้โทร ไทย โอ้ย กว่าจะถูเสร็จฉันหลบลมหายใจพอดี เออเสร็จแล้วเก๊ละไปช่วยไหม ไม่ แล้วดูทำท่าพร้อมกันด้วย คืออะไรโอ้ฉันได้เป็นอิสระแล้วอิสระแล้วเออ แล้วฉันโทรหาก่อนนะ แกจะโทรหาใคร ฉันน่ะเหรอโทรหาไอ้ดำเกิงที่นั่งอยู่เออไซโยนาระนะเพื่อน
What?
เอ้ย ลงหลุมไหมวะ หรือว่ารอฮันอยู่ รอฮันก่อนก็ได้ นั่นไง เพื่อนเราไปแล้ว bye bye ลางไม่ดีอีกแล้ว มาแล้วจ้ะ ยิงหนึ่งนัด เออเหอโอ้โหตี เจ็บจังเบย bye bye นะจ๊ะ โอริโอจ๋า เตรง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 ซีรีส์อะไรกัน
กดไลค์กดแชร์กระโดดทุบ Subscribe ด้วยล่ะ
<laughs> อย่าลืม นี่ ข้างบนอะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ อีอีอีไปแหละ